สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินเพจนะคะ ก็จะพามาดูเส้นทางการเดินทางมาหมู่บ้านคัทลียากันค่ะ โดยเริ่มจากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ จากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ มุ่งหน้ามาทางเส้นแม่โจ้ค่ะ แยกแรกที่เราจะเจอก็คือแยกรวมโชคนั่นเองค่ะ จากแยกรวมโชคนะคะ ให้ขับรถมุ่งหน้ามาทางเส้นแม่โจ้นะคะ ก็จะเจอสี่แยกไฟแดงใหญ่ๆนะคะ เรียกว่าแยกหนองจ๊อมค่ะ แล้วให้ทุกคนเลี้ยวขวาเข้ามาค่ะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอสะพานแต่เราไม่ขึ้นสะพานนะคะ เราก็จะเบี่ยงซ้ายนิดนึงค่ะ สองข้างทางก็จะมีตึกแถวค่ะ มีทั้งโรงพยาบาลสัตว์นะคะ มีกาแฟรสนิยม ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีทั้งอู่ซ่อมรถยนต์นะคะ พอผ่านตรงนี้ไปนะคะ ข้างหน้าก็จะเจอทางลอดสะพานนะคะ จากระยะประมาณ ร้อย เมตรนะคะ สังเกตทางซ้ายมือนะคะ เราก็จะเห็นป้ายไวนิลของโครงการค่ะ บอกว่าเข้าซอยนี้บ้านคัทลียา เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ หลังจากที่เราขับรถนะคะ ตรงมาเรื่อยๆค่ะ สังเกตนะคะว่าสองข้างทางก็จะมีแหล่งชุมชน มีบ้านคน มีตึกแถวนะคะ เรียกว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีคนอยู่อาศัยค่อนข้างเยอะค่ะ และต้องบอกก่อนนะคะว่าในซอยนี้มีครบครันจริงๆค่ะ ทั้ง บิ๊กซี เซเว่น โลตัสนะคะ ตลาดค่ะ มีวัด มีโรงเรียนนะคะ และร้านอาหารมากมายค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า ของกินเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็รถก็คือผ่านตลอดเวลาเลยค่ะ ถือว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ของอำเภอสันทรายชุมชนหนึ่งนะคะ เราขับรถผ่านโรงเรียนมาแล้วนะคะ ให้สังเกตทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเจอป้ายไวนิลใหญ่ๆค่ะ บอกว่าหมู่บ้านคัทลียาเลี้ยวซ้ายค่ะ ถ้าถึงจุดนี้แล้วนะคะ ให้ทำการชะลอรถนะคะ นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ ก็จะเจอทางเข้าหมู่บ้านคัทลียาค่ะ และต้องบอกก่อนนะคะว่าหมู่บ้านคัทลียาไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ แต่ถ้าท่านใดนะคะสนใจบ้านอำเภอสันทรายนะคะ ลองแวะเข้ามาดูที่หมู่บ้านคัทลียาได้เลยค่ะ สำนักงานขายเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นค่ะ แวะมาดูบ้านนะคะ แวะมาสอบถามราคาได้ จะเป็นบ้านสั่งสร้างหรือว่าบ้านที่เราสร้างเสร็จก็มีนะคะ ลองเข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปของโครงการค่ะ